เอาละครับเรามาสู่ช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับเราไปอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์นะครับผมกับ 66 ไม่ว่าแผนการเล่นครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เราติดต่อกันได้ช่วงหน้าครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับขอต้อนรับสู่กับผม จุกนิกกัดนะครับมาพร้อมกับ
ใช่ครับ
อาดิต๊อปพึ่งยานะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับก็จังหวะนี้เสาร์อาทิตย์ได้เอารูทวันนิสตลอยมาเปลี่ยนกับ
ใช่ครับผมและเหมือนจะเปลี่ยนกองหน้ากันเล็กน้อยและเปลี่ยนแผนการเล่นจากครึ่งเวลาแรกนะครับช่วงเวลาครึ่งหลังนี้เปลี่ยนแผนการเล่นเป็น
อาร์ตซิสอลองโซ
4-4-2 นะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็3-2-1ทางด้านข้างสนามเป็นอาชิตอวิสวายสตานสไตเกอร์นะครับที่เป็น
ใช่ครับ มีเลวานดอฟสกี้ด้วยนะครับผมจังหวะนี้ที่เดินเข้ามาในสนามอย่างหล่อเท่
ผู้จัดการทางด้านทีมเสาร์อาทิตย์ครับใช่ครับผม เนี่ยโหและมีเมสซี่ที่เดินเข้ามาพร้อมชมกับคำสนามนัดนี้ด้วยนะครับ
และ มี ใช่ครับผม และเป็นทางด้านของเสาร์อาทิตย์นะครับที่เป็นฝ่ายทำประตูแรกไปได้ในครึ่งเวลาแรกครับผม
แม่ เฉียดนิดเดียวนะครับรถนะครับเฉียดไปช่องเดียวนะครับแม่
แม่
หมดกันเลยนะครับผม
เป็นด้านของฝั่งเสาร์อาทิตย์ที่เป็นฝ่ายตั้งรับในวันนี้ครับ
เราไม่ได้เตะบอลนะคะ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับ อินไปหน่อย เป็นไงครับไหวไหมครับ
กำลังจะไปบุกครับ
ไหวชิวค่ะไหวชิว
ไอ พวกเองไม่ไปหรอ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปพร้อมกันนี่แหละไปเลยระเบิด
คุณ
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวผม
จุกรู
ไปครับผมระเบิดอยู่กับผมทางฝั่งของเลวานดอฟสกี้บอกระเบิดอยู่กับผมรีบไปกันเลยครับ
อะต้องรีบไป
เยี่ยมไหมใช่ครับแล้วเป็นทางด้านอดัมเลลาน่านะครับ
แม่มีอยู่ 6 คนแต่บุกบ้านนะครับผมโอ้โห
ถือว่าใจเขาใจใหญ่กับปอดจริงๆนะครับ
ใช่ครับ คุณสรยุ้ย
ช่องไหนครับเนี่ย
แม่มี6แต่ใจเกิน6นะครับผมใจเป็น 12ครับผมแม่
ใช่ครับผมเป็น600นะครับใจร้อยเกินร้อยนะครับร้อยอีกร้อยเป็น 150
ใช่ครับ เอาว่ากันต่อคุณจิตดีอ่ะเชิญต่อเลยครับคุณจิตดี
ใช่ค่ะคุณ เราจะมาพบกันวันนี้กับจะสามารถนาทีที่กำลังที่จะบุกบ้าน
โอเคนะครับแล้ววันนี้ก็เรามาพบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่1นะครับเป็นฝั่งของคริสเตียโนโรนัลโดที่เพิ่งเข้ามาประจำการอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม
ใช่ครับผมทางด้านเมสซี่ได้เข้าบ้านหนองอีแรง UFC นะครับมาโดยพ่อใหญ่บ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ทีมบ้านหนองอีเลิงได้ซื้อตัวเมสซี่เข้ามา
ครับ ครับ
เสริมทัพทีมเพื่อให้ทีม
เอาว่ากันต่อคุณจิตดี
ใช่ค่ะดูก็มีเมสซี่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเป็นข่าวเรื่องลือกันมากพอมายองย้ายพร้อมกับโรนัลโดทางด้าน
<laughs>
เข้ามาโดยสัญญาฟรี
ว่ากันต่อคุณสรยุ้ยแม่ ข่าววันนี้ดูเดือดเผ็ดมันจริงๆแล้วครับระหว่าง66และเสาร์อาทิตย์ครับผม
ใช่ครับผม
แล้วฝั่งผู้รักษาประตูของฝั่งของเสาร์อาทิตย์เป็นใครครับคุณสรยุ้ยกับ
อาดัมลาลานูนะครับเป็นทางด้านคุณไข่ตุ๋นนะครับพร้อมนำทีมต่อทิศเข้าไปสู่บ้านโรงละครแห่งความฝันทางด้าน
ใช่ครับผม ทางฝั่งของ66 น่าจะมีโป้งเหน่งนะครับโป้งเหน่งชาชาชานะครับผมแม่มาเป็นผู้รักษาประตูในวันนี้น่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้นะผมว่า
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม แต่เป็นด้านนุ้ยเชิญยืดนะครับแต่จะเป็นแจ็คชวนยืดอะไรอย่างนี้ที่เป็นฟังสั้นๆยืด
ขอบคุณสีเดิมครับพี่โอผมครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มี รู้สึกว่าจะมีคุณปอนด้วยนะครับคุณปอนเด็กเชียงรายนะครับแม่เป็นกองหน้าผ้าเย็นนะครับแม่วิ่งมาถือผ้าเย็นมาด้วยใช่ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับปอนต้นน้ำ ปอนต้นน้ำ JR นะครับเป็นทางด้านมาจากคุณเนมาหรือว่าปอนต้นน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
JR เพิ่งย้ายทีมมาจากปารีสมาอยู่
ใช่ครับคุณพี่เอ็มครับพี่ชายกิฟต์ซับมาจริงผมครับ
MITH ล่าสุดนะครับผม
ใช่ครับผม
และเข้าสู่66
ใช่ครับและเริ่มเจาะเข้ามาที่แผน เจาะเข้าแผ่นกลางมาแล้วครับผมเริ่มกลางสนามแล้วครับบอลเริ่มเขี่ยไปแล้วเต็มนาทีที่46
ได้ครับ เอาละครับย้อนตัดไปที่กะเพรานะครับซ่อมเจาะไปที่ไข่แดงนะครับผม
และเขี่ยไปแล้วเอาแล้วครับ เอาแล้วลงไปไหนครับเนี่ยเอา
เว็บ
แม่เหมือนเมื่อกี้เหมือนเตะออกข้างสนามไปนะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันใหม่
แม่เป็นลูกทุ่มนะครับเป็นลูกทุ่มแต่ตอนนี
ใช่ครับลูกทุ่มมาแล้วครับผมไปแล้วครั้บแม่
เป็นหลังเที่ยงคืนนะครับไม่ใช่ลูกทุ่มนะครับเพราะว่าถ้าลูกทุ่มจะเป็นก่อนทุ่มหรือ6
ใช่ครับ ใช่ครับ
โมงเย็นประมาณนั้นนะครับ
ใช่ว่ากันต่อคุณดีๆพูดถึงฝั่งของซิกซิกบ้างครับผม
ซึ่งอีซิก็มีทางด้าน ม็อกโค
ใช่ครับ
ลูวานิสลอย
ใช่ครับแล้วก็มีทางด้านของ
ใช่ครับ
โอมเนปาปิยองนะครับผมที่เพิ่งมา
ครับ
standby รออยู่ที่บ้านใช่ครับอ๋อโอบาเมยังนะครับ
โอบาเมยังครับโอบาเมยองคือใครครับโอบาเมยังนะครับ
โอเคครับ แล้วก็มีของทางด้านของอันนี้ด้วยครับปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับผมที่มาเสริมทัพในวันนี้
โอ้โห
แม่ที่รู้สึกว่าก็เตรียมรับกับแผนได้อย่างดี
ซื้อมาจากมาเวลเลยทีเดียว
ใช่ครับผม แม่แล้วเจอกันกลางทางหรือเปล่าเจอกันกลางทางหรือเปล่าไม่เจอไม่เจอเอาแล้วสวนกันไปสวนกันไปใช่ใช่ไหมไม่ใช่มันใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ใช่หรือครับเนี่ย แม่แล้วเสาร์อาทิตย์ไปอยู่ดีไปรวมทัพกับสกอตเฉยเลยครับผมโอ้โห
ใช่ครับเป็นทางด้านสกอตที่กำลัง ฝึกเข้าบ้านฟลาเตสและฟลาเตสเป็นคนที่เปิดบ้านโอแท็บฟลาเตสนะครับผม
ใช่ครับผมแม่ ใช่ครับ และเบื่อจะเริ่มเคลื่อนทัพเข้าไปใกล้ๆขึ้นทุกทีแต่ว่าผิดฝั่งหรือเปล่าครับบ้านของซิกซิกอยู่ด้านหลังนะครับเขาไปไหนครับน่ะ เหมือนขอไปเติมน้ำมันไปรี reset ก็แล้วรถเฮียที่เป็นเฮียเสียงดังแก๊กแก๊กเนี่ย แม่แล้วทางด้านหลังของเราก็เป็นฝั่งของเสาร์อาทิตย์นะครับที่เข้ามาตีลิง
ใช่ครับเขาจะเริ่มลามไปถึงที่ตีลิงและไปเจอกันที่ข้างสนาม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้ครับเอาเป็นทรงสวายสไตเกอร์นะครับได้สั่งเสาร์อาทิตย์แล้วว่าเช็คคนหน่อยข้างสนามเช็คคนหน่อย
ใช่ครับ แม่ เช็คคนหน่อยครับผมตัวสำรองกำลังวิ่งวอร์มร่างกายอยู่ครับตอนนี้แม่
ใช่ครับ
แจ็คกี้มาจากไหนวะ
อ้าวเขาบอกแจ็คกี้มาไหนวะเสือกเฉลยอะ
เอาแล้วแจ็คกี้ไม่ใช่นะครับ
UDG ครับ
อ๋อ
โอ้โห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 
ไม่เพิ่งมา
แล้วเป็นทางด้านของแม่ทัพของเสาร์อาทิตย์นะครับชื่อ
เอ็มมันยิงพวกมึงหมด
ไม่
อะไรครับคนนี้คุณจิตดี
เลยปะ
แค่คนหลังอะคนหลังไม่ใช่มากัน
คุณค่ะ
คุณไข่ตุ๋นค่ะไข่ตุ๋น
สองคนแต่คนหลังไม่ใช่
ไข่ตุ๋นนะครับแม่
ใช่
พี่เอ็ม
ใช่ค่ะเขาเข้ามานำทัพโดยเสาร์อาทิตย์ด้วยคุณทางด้านคุณเล็มๆและออกแก๊งไปก็เป็นคุณไข่ตุ๋นที่เข้ามาแทน
ไม่ใช่ครับคุณเลยนั่งอยู่รถครับคุณตาบอดป่ะครับเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยหน้าเราเนี่ยครับ
อ้าวเขาเข้าแก๊งแล้วหรือไงไม่รู้
ใช่ครับ
อะไรครับคุณแจ็คกี้ ว่างเหรอคะ
เปล่าครับคิดถึงเฉยๆครับอยากจะกอดสักทีหนึ่งได้ไหม
ขนลุกอ่ะ
อ้าวไม่กอดคุณขับครับไม่ได้กอดคุณ <laughs> เออ เอาดิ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 เปิดเลยเอาดิเอาดิเอาดิ เหงาด้วยเอาดิเอาดิ แม่แล้วเขาโดนทางฝั่งของคริสเตียโนโรนัลโดขู่ไปเขาถึงกับกลับรถหนีไปเลยทีเดียวนะครับแม่โอ้โหน่าเสียดายจริง
ๆทางด้าน กองหลังวานไดนะครับผมไม่ไหว
โอ้โหแล้วนำทัพมาโดยแท็ก9คันมาครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9
ตำรวจมาทำอะไรดี
เขาน่าจะแจ้งตำรวจเขาน่าจะแจ้ง
ไหนบอกว่า6คน
ตำรวจมากดลิงด้วย
มาแล้วมาแล้วไอ้แซนมาแล้วไอ้แซนมาแล้วนักเก็ตว่าไง โอ้โห
กว่าจะมา
โอ้โหแล้วเคลื่อนทัพกันไป
แซนให้กลับบ้าน
กำลังจะเจาะเข้ากองหลังของฝั่ง66ครับผมตอนนี้ แม่ปิดท้ายเป็นเฟอร์รารี่ครับแต่โคตรกากแล้วคันนี้ผมจำได้ว่ามันโคตรกากเลยครับ อ่ะแล้วเพื่อนตก <laughs> เพื่อนเตะบอลออกสนามไปแล้วครับโอ้โห
นี่เยอะอยู่นะไม่ใช่6คนแล้วเนี่ย
เหมือนจะเป็น full team ครับผมแหมเหมือนจะมาโถมกันทั้งหมดเลยหรือเปล่าไม่มีกองหลังเลยนะครับเนี่ย ถ้าหลุดหลังไปนี่คุณน่าจะเป็นโป้งเหน่งชาติชาติที่เป็นผู้รักษาประตูน่าจะรอรับบอล
โป้งเหน่งที่เสียบเข้าไปนะครับคุณเล็มๆหน้าขมำลงกับพื้นหญ้าไป
ใช่ครับ
คุณโป้งเหน่งได้เข้ามาเสียบแบบชันควันนะครับ
ใช่ครับผม
โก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 ตู่นี่ครับโดนไปแล้วนะครับ
กงกงฉือครับมาโดยทีมกงกงฉือนะครับมาแม่ชื่อใหม่อ่ะแล้วหื่นไปไหนครับน่ะโทษที เหมือนกระตุกเล็กน้อยนะครับเหมือนจะมีทรัพยากรเหมือนจะมีพลังงานบางอย่างอยู่แถวนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
วางระเบิดเลยอยากเล่น
ไปวางระเบิดเลยเพื่อน
และเป็นทาง
สั่งเพื่อนไปเลยครับคุณเยสเอ้ยเขาชื่ออะไรเยอะด้วยเหรอ
เออครับมาริโอโนเยสครับ
มาริโอโนเยสครับสั่งเพื่อนวางระเบิดไปแล้วครับผม โอเคครับผมขอไม่ติดตามข่าวแบบใกล้ชิดนะขอไปอยู่บนเขาแล้วกันนะครับ
ทางด้าน 66โดนบุกบ้านบ้าง
แม่เหลือกัน3คนในบ้านหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ย
ไม่มีชั้นล่างเนี่ย ชั้นล่างใครวะนะ
กล่องซ่อมมีร้านซื้อตรงข้ามนะ
ทุกอย่างยกเว้นสมอง
โอ้โหโอ้โหนี่ด่าผมครับเนี่ยโทษที
ไม่ไหวว่ะเฮ้ย
คนก็ตอบไอ้ควาย
ตัวครับตัวครับตัวครับเปล่า
โอ้โหเริ่มมีการแบบบุคคลิหาสอะไรกันสักอย่างเลยผมฟังไม่ออกเมื่อกี้
แบบว่าแบบไม่ได้รอบุกบ้านสองหลังคือแบบขนาดนี้เลยเหรอ
กูมี2ประตูทำไมมึงบุกนานจังวะไอ้เหี้ย
อันนี้ฝากบอกเหรอครับไม่มีใครอยู่นะตรงนี้
ใช่ครับฝากบอกด้วยครับ
ฝากบอกหน่อยครับฝากบอก
โอเคครับกูเป็นเด็กเดินแล้วแหละล่าสุดกูเป็นนักข่าวแล้วกูเป็นเด็กเดินแล้ว
หน่อยไม่ลงไม่ลง
เขาบอกว่า
ต่างกันนะ
ที่คฤหาสน์กูยังบุกทำไมมึงถึงไม่บุกกูบ้าง
ใช่ครับ
กลัวหรือไงขี้ขาดหรือเปล่า
กลัวเสาบ้านเขาซุด
บ้านเขาจะซุดวันไหน
โอ้โหโอ้โห
บ้านเขาจะซุดลง
โอ้โห
เขาบอกว่าเขากลัวหลังบ้านเอ้ยเขากลัวบ้านคุณซุดอะระเบิดทีนึงอะโอ้โหโดนเด็กโคตรแรงครับ
ไม่มีปัญญาบุกหรือเปล่าไม่มีปัญญาบุกหรือเปล่าเฮ้ย
บ้านเขาจะซุดวันไหน
เขาหามุมเหินได้ยังครับ
เอ้ยมีพื้นที่อยู่นะแต่กูว่าถ้าเหินแรงไอ้เนี่ยตก
เดี๋ยวผมลองเหินได้ครับพี่ ผมว่าเหินได้อยู่นะพี่เลิฟ
เนี่ยเหินได้เนี่ยในเนินเนี้ยในเนินเหินได้
ถ้าจะดุยก็ลุยครับยังไง
จะดุยก็ดุยถ้าจะดุยก็ดุยคืออะไร
กลัวได้กลัวได้จุกกลัวได้กลัวได้กลัวได้กลัวเหินได้กลัวเหินได้
เพื่ออะไร
เอาขอบสนาม
ขยับขยับหลบหลบหน่อย
ตามลายมาแล้วครับคุณเสาร์อาทิตย์ถ้าคุณไม่อยากเสียระเบิดคุณก็ตามลายผมมา
แสดงว่าอนุญาตละถ้าคุณ
นี่เนินขวา
นี่ตรงนี้ได้เลยตรงนี้
เนินขวา
เขาบอกว่าโดดไม่ถึงอ่ะ
เพื่ออะไรวะ
ก็โดดไม่ถึง
เพื่ออะไรมันขึ้นไปถึงพันเดียวมันก็โดนกระทืบ
GTR ก็ไม่ถึงเขาว่างี้
ขับแค่นี้มันทำเพื่อ
อะไรวะ
ก็มันติด
เออไหวยังมันติดนี่วะ
เนินขวานี่เนินขวาแท็กเนี่ย เนินขวาแท็กได้อยู่
ให้พี่ก็เหินโชว์ก่อน
แต่กูว่าได้นะเว้ยจุกเอาจริงอ่ะ
ได้ปะครับเหินได้ปะ
เนี่ยถ้ามึงได้
หลบหลบหลบเขาหลบเขา
ไม่ได้ว่ะเฮียไม่ได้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  ไอ้เหี้ยเขาขับเราทำไมเฮ้ยมึงขับกูทำไมครับ พี่ขับผมทำไมครับพี่ผมก็แค่ลองเฉยๆครับพี่ไม่ต้องขับผมก็ได้ครับพี่ผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เขินแล้วครับเขินนะครับเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
เอาปากดีนะครับเดี๋ยว
หงุดหงิดแล้วเนี่ย
นายวางเลยเชื่อเราดีนายวางเลยนายวางเลย
นายวางดี เอ้าไปไหนอีกแล้ววะ
ไปอีกแล้วขับอีกแล้ว
ไอ้เชี่ย
เอ้า
เขาไม่ตีกันสักทีอ่ะไอ้เหี้ยแต่ที่แม่ง ใจเย็นกันจัดเลย
ต้องกูซื้อของกันเพื่อน เกาะติดขอบสนังอ่ะเพื่อน เอียโคตรดีเลยมีที่ขายของด้วย โคตรกอดอะตรงเนี้ย มีตู้นี่ด้วยเฮียมันจะหลู่ไปไหนวะ แบบเหมือนแบบไอ้จุกแบบถอดเสื้อขับเอสพันมาเซเว่นอ่ะอันเนี้ยมาหน้าบ้านไอ้เหี้ย มึงติดอยู่ขนาดเนี้ยไอ้ตา
แต่ว่าใครวะผู้หญิง
ที่บ้านเหี้ยแล้วล่ะดู
โอ้โห ตอนที่มีพวกอย่างยกเว้นสมอง
โอ้โหโอ้โห แล้วเกิดการบัฟกันเกิดขึ้น ในแบบของ 66 ในวันนี้นะครับผมเหมือนที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับครับตอนนี้ ถอยไปเหิน ไอ้เหี้ยมันเขาบอกกูว่าไอ้สัตว์กูเหินอยู่คนเดียวด้วยเมื่อกี้ เปิดหมดแล้วครับพี่ของพี่อ่ะเนี่ยผมเพิ่งซื้อไปของผมเนี่ย1,000ของพี่ได้รถ4 คันนะพี่แต่ผมขายไปแล้วคันหนึ่งอยู่พี่กัม2 คัน อยู่ที่ผมไปคันหนึ่ง พี่ ของผมเอาไว้ให้พี่กัมหมดแล้วนะพี่ของพี่อ่ะให้เขาไปขาย สวัสดีครับพี่เอส เดี๋ยวเขาเรียกพี่ว่ากอซิลล่าทวิตอะ ที่เขาลือกันนะพี่เอส
จะตายกูจะตายคุณไม่ได้เพิ่มเลือด
โอเคกูได้โอ้โห พี่ไม่ใช่ผมปิดคอมตอนบ่าย 2อะ2,000 ลูกของพี่อะ พี่ไม่ให้ผมนอนจริงเหรอ ไอ้จุกว่าเราทำได้วะแต่กูซื้อกล่องซ่อม
มันเหินได้กูบอกว่าเหินขวาไม่ไปเหินซ้ายเหินซ้ายมันทำไม่ได้
ถอยไปเหินไกลจังครับโคตรรั่วไอ้เหี้ย มามามาจุกมา
เนี่ยเนินขวาเนินขวาเนินขวาที่จากเนี่ยเออเนี่ยเนินเนี้ย
ผมเตะ
ก็นี่มันก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยเนินขวาขวาเนี่ยขวาเรียบๆเนี่ย
แต่กูว่าเราทำได้ว่ะเพื่อนต้องพูดตรง ไม่ได้ <laughs> ดูดิมันออกซ้ายอย่างเดียวเลยดูดิ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง